สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เราก็รับเด็กกลับมานะคะ สุดเซอร์ไพรส์ใครอยู่ในใครหมิว
เสือพาไปอะไรขึ้น
หมิวใคร ฮะ
เสือพาไป อ้าวพี่ใหญ่ก็มาพอดี
เสือหลับ
เสือหลับบ่อย่าปรุงนะเวลาเสือหลับนะ
มีอะไร
อะไรนะ อะไรนะหมิว
เคสค่อยเป็นคนจ่ายตังค์
เหรอ
สั่งมาเหลืองส้ม
แกดูสีดิ เหลืองส้มโอ้
ป้าดูหมิว ย่องมา บอกว่ารับวันนี้ทำไมมาเร็ว
ได้อะไรบ้างหมิวได้อะไรมาต้นหมิวน่ะ นั่นด้านล่างนั่นน่ะในกระเป๋าเหลืองนั่น
ไม่มีบอก ขนมขนม
ขนม
วิกระเป๋าคือนัด
โอ้ได้ขนม
เออ
ไม่ให้ถ่ายบ่
เขาเอาไปกินหมดแล้วป้าที่บ้านบอกเขาทานเขารู้หมดแล้ว
เขารู้หมดแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร
อืมเอาเอาทีหลัง
โอ้ยมากินมะคา
เสือหลับ
ไปภารกิจ
ไปทำภารกิจนี้
ป้าไทยบ้านบอกว่าป้าไทยบ้านเอาไปกินหมดแล้วเออกินให้รวยไปเลยเนอะ กินให้รวยไปเลย บอกว่าเอาไปกินหมดแล้วบอกให้กินไปกินให้รวยไปเลย
ชิ
นั่นแหละนั่นแหละบอกว่ากินไปหมดแล้วบอกกินให้รวยไปเลย
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจนี่
นี่นะคะ ไปภารกิจเพลออีก
ให้ป้า
ไป
ไป
ถือ ทำภารกิจให้ป้าแล้วนะคะก็ไปรับเด็กมานะคะ รับเด็กมาตอนแรกว่า
รับเด็กมา
ตอนแรกว่าจะไป ไปส่องอ่าน้ำมนต์ขึ้นสแตนหาสีน้ำมนต์ไม่เจอส่องจ้องจ้องมองมองอยู่ตรง
ไล่ไล่หูไล่ตา
<laughs> ส่องจ้องจ้องมองมองอยู่ตรงไอ้
ไล่หูไล่ตา
รั้วเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่า
จอบดูอะไรก็ไม่รู้
ผู้ ผู้ปกครองอันแอบดูเด็กเล็กนะนะแบบว่าอู้เด็กจะร้องลูกจะร้องไหมนะนะจ้องจ้องมองมองเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
ใช่
ขำย่าอาชีจ้องจ้องมองมองอ้าวนึกว่าเมื่อแล้ว
ยังบ่
นึกว่าเมื่อแล้ว ก็ว่าแล้วแล้วคือว่าเก็บเครื่องแล้วสัน
เดี๋ยวสักครู่เอาทำภารกิจนี้ก่อนให้ป้าก่อน
เบิ้งพะเลออีก
เบิ่งยัง
เฮ้ยไปเบิ้งไปเบิ้งค่ะ
อ้าวได้อะไรมา
ไปแว่ไปแว่ภาษาเรียก
พอแล้วยังไม่ทันได้เฮ็ดภารกิจให้ป้าอยู่นี่
ว่าเราเอาอันนี้
ป้าสิกลับมาถึงแล้ว
ไปทำ ธุระให้ป้าแล้วก็เลยไปรับเด็ก แล้วก็ไปส่องส่องจ้องจ้องมองมองเด็กกลับมาเจอเซอร์ไพรส์เสือพาไปกลับมา ได้อีหยังแม่นหยัง
ผลงานเพลงแล้ว
ที่ไหน
ยังบอก
เออ คุณเธอไปอยู่ที่ไหนมา
ไปรับเด็กไปรับหลาน
ไปไปไหนกันมาวันนี้
โอ้โห นี่ ดูผลงานสิเต็มหน้าเลย
ผลงาน ไปเหมาอะไรกันมาคะ
เออ
ไปได้อะไรไหนยังไม่ได้ฟังได้กี่
เดี๋ยวต้องมาดูจัดไปสอง
คนทาง
มะนาว
เพลงแล้ว
มะพร้าวจำปี
ฮะ
เหมาเพลงมานะซื้อเพลงมาเปิด
นั้นอ๋อลำโพ
โป ลำโพ
ง
ง เอาขอสักเพลง
ขายได้เปล่า
ถ่ายไม่ได้แล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์ไง
นั่นนะสิ
เอาก็ร้องสดไงร้องสด
เสียงเอา
อืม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 
ปิดเสียงเอา
อ่ะเสียงสดเสียงสด
แน่หรือพี่จ๋า
<laughs>
ต้องใส่ไมค์สิคะ
ฟังเสียงก็รู้ว่าหมดแรง
เออเอาเอาไหนไหนไม่ไหนไม่ ไหนไม่นะเอาสักหนึ่งบนเพลงสิ
เอฟ ซี เรียกร้องค่ะ
เอ้
เอาเร็ว
ย
เร็วเร็วพี่ยูโร
จ้าจ้า
ร้องสดร้องสด
เอาแล้วพี่ยูโร
เอาไม่สดก็ตัดเสียงออกตัว
จะมาสดอะไรอ่ะ
ก็คือไม่มีดนตรี
ก็ไม่ต้องอัดสิ
อ่าเห็นไหม
อ่า
ถ้ากลัว ถ้ากลัวลิขสิทธิ์
ไม่ไม่ไม่กลัวเอาเลยจะเสี่ยง
อืม ตัดเสียงเป็นอยู่เนาะ
จะเสี่ยงเอาเลย เอฟ ซี จะได้ไอ้นี่
เมื่อกี้ก็จัดไปสองผลงานเพลง
ไปถึงไหนกันมา
อือหือไปไหน โกโบ
สกลอีกเหรอ
พ่อคืนพ่อคืนของ
อ๋อ
โรโบโรโบที่อยู่ที่ไหนอะ
สกล
ทางโคน
พังโคน
อืม
พังโคนบ่
อะไรชื่อชื่อว่าอะไรนะ
โกบอน
โกบอน
โกบอล
โกโบโกโบ
คาราโอเกะ
นั่นคาราโอเกะ
แล้วก็กลับมาร้านต้นไม้นี่แหละ
คนดังลืมหลังควาย
พอยานต้นไม้ถ้าไม่พอพรุ่งนี้หนูพาไปซื้อ
อ๋อ
พรุ่งนี้หนูมีแหล่งและตลาด
ตลาดนัด
เออพรุ่งนี้ตลาดนัดเหรอเช้าเหรอ
นัด ใช่ใช่
ตลาดนัดตอนเช้า
ตลาดนัดตรงนี้แหละใกล้ๆนี้แหละ
ตลาดนัดกุลคำเรานี่
กี่โมง
แต่จะเช้าถึงเที่ยงนน
เช้าเลย
โอโอเค โอเค ได้ได้
นั่นไปอีก
อืม
Bluetooth mode.
ไอ้มือถือสมา
อ้าว
อ่า
Connected.
อาท่านผู้ชมท่านผู้ชม
อ่า ท่านผู้ชมเพลงอะไรคะ
อาท่านผู้ชม
อ่ะนั่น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 
เอาเลยอันยะยะแดนเซอร์ยะ
นั่นนั่นมีมูแล้วนั่น นั่น เขาสิไปติดเหลืองบ่เฮ้ย
เอาโหลดไปก่อนโหลดไปก่อนไงบอกไปยัง
ติดเสียงกันแล้ว ใช่อันนั้นได้อยู่แน่มา
โหลดไปก่อนโหลดไปก่อน
ท่านผู้ชมเยอะเลย
ไปเข้าไปเต้นไป
มามาท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ผู้หางเครื่องมาแล้ว
เข้าไปเต้นไปแล้วแล้ว
นึกไว้ทุกนาที
สักนาที
ถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
อ่า เออ
เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยว
เออ
เดี๋ยวดอกไม้ออกดอกเลย
เกี่ยวยา
อ่
โอ้
นึกไว้ทุก
า
เดี๋ยวดอกไม้ออกลูกเลย
คืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา
อ่าแดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์ แดนเซอร์มา
ไปได้ดีมีค่าลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อลุง
อืม
ได้เจอคนเล็บแดงๆปากแดงแก้มแดงๆอยู่ในเมืองหลวง
นั่นป้าอ้วนจะลุกเต้นแล้วนะ
สาวนานอนน้ำตาเอ่อ
จะลุกเต้นแล้วเหรอเออดาดาทนไม่ไหว
ไม่
ดาดาทนไม่ไหวดาดาทนไม่
สน
ลำ
ไหว
ไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัว
เหมือนคนขี้เมาเลย
เอออ้าวอ้าวอ้าว
เดียวทำให้คนเดียวคน
ไปไปไป
อ้าวอ้าวอ้าวทนไม่ไหวแล้ว
มองให้ลาวมองมน
เออ
นี่หรือใจคน พอดังก็ลืมล้างควาย
เออเออ ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
นู่นหนูว่าไปทุ่งนานู่นไม่ดีไหม
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
ได้เหรอ
เอาไม่กดถ่ายอ่ะ
กูไม่จากทายกด
เอาลบไป
ทุก
นาที
ถ้าก็ไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่เรา
เอ้ย
เขานั้นคงแน่งนาย
เอ้ย
เบื่อนั่งหลังควาย เบื่อเคี้ยวเคี้ยวยา
ขอร้องเลยสักเพลง
ไหวทุก
เอ้ย
ถ้าก็ไปได้ดีแล้วคงไม่มา
ต้นไม้มันจะโตไวนะ
ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อ
ต้นมะขามมันดกเลย
ต้นไม้ต้นไม้แล้วต้นไม้ไม่มีต้น
แดง
เออเออเอออ่ะ
ต้นไม้
เต้นเออ
ต้นไม้ไม่ได้ปลูก
เออเออ
คนซื่อชื่อ
อ่ะเต้น
ก็เลยไม่ห่วงไม่สน
อ่ะเต้นเต้น
แล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียว
เดี๋ยวเขาไปตัดเอง
อ่ะไปไปไปทางบ้านอ้าว
ลวงที่ลาวองมนนี่ลืมใจคุณพอดังก็ลืมลา
เอออ่ะป้าอ้วนเต้น
ดังก็ลืมล้างควย
อ่า
เออตบมือตบมือโอ้ย
มันเด้งออกอีกแล้ว
ร้องเลยค่ะ
เต็ม
โบแดงแส
มันเต็มมันจะ
ลงใจ
เออโบแดงโบแดงโบแดง เออ เออ
ต้นไม้ไม่ต้องปลูกนะคะวันนี้
ต้นไม้ไม่ปลูกคอนเสิร์ตมาแล้วคอนเสิร์ตมาแล้ว โบแดงแสลงใจ
แม่ตะกร้าหนูไปไหนอ่ะ
เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามไหน ใจหายยามนั้น
พี่แอนไม่ติดแดงแน่นอน
วิญญาณเลย
ทำอยากจะให้เสียงเหมือนต้นฉบับ เออ
วิญญาณใช่ไหม
ตอนนี้เราประกวดร้องเพลงอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
แม่ดาเพลงยัง
ต้นไม้มันจะงามแต่ต้นไม้มันจะไม่มี
งามและจะลูกดกด้วย
ไม่มีเพราะมันไม่ได้ปลูกไง
ต้นไม้เสาตาย
เออ
เออ
ต้องไปเริ่มตรงไหนเนี่ย
ทำไม่เป็นทางพี่เสือ
อยากได้ให้พอ
เออ
ด้วยโบผูกผม
เออ
ตายไส้รู้แล้วรู้เลย
เออ
ตายไส้รู้แล้วรู้เลย
เออ
ไปก่อนกับใครก็เชิญ
เออ เออ
ไปเลย
เออ
ไปเลยไป
เออ เออ เออ
ไปเลย
เออ
ไป
เออ
ไปเลย
เออ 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 กลับมาหา
อย่าว่า
อ่าไปเลย ไปเลย ไปเลย เออ ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
หมดแล้วเหรอภารกิจเราเนี่ย
ภารกิจ
เออ เอาไปเลย ไปเลย ไปเลย
เจ้ากระใจง่ายคอยเอิญมากับมา
อ้าว พวงมาลัยอยู่ไหนอะแม่
พวงมาลัย
ให้ได้ด้วยลาวัด
เอาไปเพลงไหนแล้วพันเนี่ย
โอ้โห
ยายายา
โยนทิ้ง
เออ ก็หูไปเลย
โล
เออ
หน้าหลอกลวง
เออ
โอ้สีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่ดีโชดช่วง ชอบช้ำ
ปวดกระเป๋าใหม่
เออ เออ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด
เออ
ตายซะให้รู้แล้วรู้
เออ
รอดจะไปเกิดกับใครก็ช่างไปเลยไปเลย
เอออ้าวอ้าวโอ้เออเออเออ
ไปโอ๊ย
เออทางเครื่องทางเครื่องในการเออเออ
กลับมาหา
คลิปนี้ก็
แค่รอ